จุใจกันไหมคะสำหรับสินค้าจากบูธ EVE Lighting ของเรา กับแคมเปญยิ่งซื้อยิ่งลดลดสูงสุด 80% สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ 2020 นะ วันนี้ฟอร์มจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกัน อันนี้เราอยู่กันที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 1-3 นะคะ วันนี้บูธ EVE Lighting ของเราอ่ะมาออกบูธที่นี่ด้วยนะ ไปดูกันดีกว่าว่าบูธของเราอ่ะอยู่ตรงไหนไปเร็ว เอาละค่ะ แล้วก็มาอยู่กันที่บูธ EVE Lighting แล้วนะคะ บูธ EVE Lighting ของเราอ่ะอยู่กันที่เสา 19 หาง่ายมาก ๆ เลย บอกเลยว่าตรงเนี้ยไคลแม็กซ์มาก ๆ สินค้า smart home หลอดไฟ แล้วก็โคมไฟตกแต่งอ่ะ มีแบบใหม่เยอะมาก ๆ เลยนะ แคมเปญของบูธเราครั้งเนี้ยคือยิ่งซื้อยิ่งลด ลดเยอะมาก ๆ เลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะ solar rooftop อ่ะ รอบเนี้ยมาเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์แผง โอ้โห บอกเลยนะว่าใครอยากติดเนี่ยต้องมาที่งานนี้เลยนะคะ ใครที่มาถึงบูธ EVE Lighting แล้วนะคะ อย่าลืมมาสแกน QR code ที่บูธนะ จะได้รับนี่หลอดไฟฟรีๆไปเลย 1 อันนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ทีมงานอ่ะเขาแอบกระซิบมานิดนึงว่าที่งานอ่ะมีโปรโมชั่น 1 แถม 1 ด้วยนะคะทุกคน จุใจกันไหมคะสำหรับสินค้าจากบูธ EVE Lighting ของเรา กับแคมเปญยิ่งซื้อยิ่งลดลดสูงสุด 80% ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ สินค้าเยอะขนาดนี้อยากไปช็อปแล้วว่าใจเต้นตุบๆ อีกแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ บ๊ายบาย